เอาล่ะ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องรักแมวไม่ได้โม้นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นแบบนี้แบบ The Strongest Battleground หรือสนามรบที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับ อ่ะ โอเคมา อะไรอะไรอะไรเอ๊ะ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 ใจเย็นใจเย็นเอา เฮ้ยเกิด มันกระโดดหลบได้ด้วยเหรอ ผมว่าเปลี่ยนตัวดีกว่านะครับ เอาแหละล้อเล่นนะครับ จริงๆเราจะมาเล่นแบบนี้นะครับ โอเคมาเลย จริงๆผมก็เล่นแบบนี้นะแล้วมันต้องเริ่มจากบล็อกอันนั้นนะผมก็ปลดล็อกเรื่อยๆจนมาถึงบล็อกนี้นะ <coughs> ต้องเก็บบล็อกจากตรงนั้นแล้วก็ขึ้นไปโอ้โหโชคดีซะด้วย มาถึงแล้วคนที่ อีกนิดเดียวจะได้ขึ้นสวรรค์แล้ว ตัดไปตอนที่ถึงสวรรค์กันเลยใกล้จะถึงแล้วนะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะฮะ แล้วเราก็ต้องสู้กับบอสนะฮะสู้กับบอสเราแป๊บบอสมันจะออกมาจากตรงนี้นี่ เราตรงนี้อ๋อไม่ใช่บันไดพังนี่หว่าลืม มา บอส นี่ไงบอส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 มาแล้ว มันเลยคริสต์มาสไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ ทำไมมันยังอยู่อีกอะ คลัมพัส คลัมพัส มา ต้องช่วยซานต้านะฮะผมเคยขึ้นได้แล้วเอ้ยนี่สวัสดี สวัสดีอยู่ข้างๆหน่อยสิ อะไร ใช้ดาบถ้าใช้ดาบมันจะโจมตี ได้เยอะกว่า ถ้ามันจะโจมตีให้เราออกถอยออกมาแล้วก็ ถอยออกมาแล้วก็โจมตีระยะไกล <coughs> ห้ามตายถ้าตายเกิดใหม่ไม่ได้นะเล่นเกมใหม่เซิร์ฟใหม่เลย ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก มานี่ เร็ว เร็ว ลงมาก่อน ทำเป็นจังหวะ ทำเป็นจังหวะ แล้ว ต่อสู้ โอ้ย ไม่น่าเลย เรียบร้อย โดนกูดักละ มันโจมตีอะไรของมัน ทำไมมันไม่โดน เอ้ย กูรู้แล้ว กูรู้แล้ว โจมตีอะไร ผมตายหลายครั้งมากเลย โอ้ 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 โอ้ย ถ้าเห็นวงแหวนอันนี้มาห้ามเข้าไปใกล้ มันโคตรเจ็บเลยไอ้ท่านั้น เออว่ะ นี่คือท่าเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ โอ้ เฮ้ย หยุดดิ หยุด ทำไมท่าแม่งแรงจังวะ ถ้ามีคำหยาบก็ขออภัยนะครับ นี่ โอ้ย เลือดจะตาย จะตาย จุด ขึ้นไม่ได้ เผาไป ไม่โดนหรอก โอ้ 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 ขึ้นไปดูซานต้าดีกว่า ซานต้าคลอส ขึ้นมาละ ได้ที่หลบภัยละ ได้ที่หลบภัยละ ยิงรัวๆ เนี่ย ไอ้วงแหวนอันเนี้ยแม่งโคตรเจ็บ โอ้ อ้าว คนอื่นแม่งก็เลือดเต็มเลย ไม่ไม่ได้ คาปิบาร่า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  น่ารักว่ะ โอ้ยขึ้นไม่ได้หรอก จะทำซานต้าเหรอฮะ เดี๋ยวเลื่อนหนีแทน ไอเอ็นยินไอตัวห้องนั้นไปเดี๋ยวค่อยยิงไอตัวนี้ เนี่ยไอท่าเนี้ยไม่โคตรแรง อย่าหลบกูดิ เออ ไอ ซานต้าไม่ต้องช่วยอะไรเลยอ่ะ ดูดิ โอ้ย อ่า ก็แค่นี้แม่งแล้วอ่ะซานต้า หนีกินให้หมดกินให้หมดแล้วก็มาช่วยสู้ได้ละ อืม คาปิบาร่ายังอยู่ เนี่ยท่าเนี้ยไม่โคตรแรงอ๋อไม่แรงนี่หว่า แค่ครึ่งเดียวเอง ลดแค่ครึ่งเดียวแค่นิดเดียวเอง นูบระดับหนึ่งนูบระดับหนึ่ง ห้าคือระดับอะไร นักผจญภัยระดับห้าเลยเนี่ย ผมเคยขึ้นสวรรค์มาหลายรอบผมก็เลย ระดับห้านะครับแล้วก็มีไอ้นี่ด้วยนี่นี่ มงกุฎไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไร วงแหวนที่มันอยู่บนหัว คาปิบาร่า โอ้เนี่ยไอ้ท่าเนี้ยแม่งโคตรแรงเลย ท่าเนี้ยแม่งแรงจัดอะท่าเนี้ยท่าวงแหวนระบายเหตุ ถ้าวงแหวนเลิกแล้วเรียกลูกอมออกมา อย่า เออ ไม่ไหวแล้ว ใกล้จะตายแล้วเนี่ย หมายถึงไม่ใช่ผมแต่เพื่อนอะใกล้ใกล้ใกล้จะตาย อืม เตรียมหนีเลยท่าเนี้ยท่านี้ไม่ไหวโอ้อ๋อไหวอยู่ไหวอยู่ ไหวอยู่โอ้ยไหวชิวไหวชิว อืม อืม เอ้ย ทำท่าอะไร ยิงไม่โดนหรอก ไม่ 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 หมูเด้ง หมูเด้ง ใช่ พวกเอลฟ์พวกนี้เราต้องหนี แต่เราไม่หนี เราหนีเลยดี อะไร มาทำไม เฮ้ย ไม่ต้อง ไม่ต้อง ออกไปเลย ไปเลย ไปเลย ไม่ชอบ ไม่ชอบ ไปละ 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 เอลฟ์หายไป ค่อยกลับลงไปข้างล่างเพื่อตี เอลฟ์ เอลฟ์ชั่วร้าย มันกระโดดได้คาปิบาร่า ไม่ไหวแล้ว เออ มันใกล้ตายแล้วเนี่ย โอ้ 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 help me help me help me bro โอ้ no โอเค เลิก จบ แล้วก็มาพบกับแมตช์นี้เช่นเคยนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักฉัน ฉัน นางิ เซชิระ มา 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 หมูเด้ง หมูเด้ง เฮ้ย เอ้ย เผาบอลให้ผม ผมชิวแล้ว ผมชิวแล้ว ตามสบายเลย ตามสบายเลย ไม่ใช่กองหน้าก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ก็เป็นคนเดียว มา โอเค เมื่อไหร่กูจะสุ่มแล้วได้นางิวะ ฉันก็ว่าแล้วทำไมฉันสุ่มแบบนี้ โหตั้งแต่มาตรงนี้นะเป็น400 มี400อะไรไม่รู้ ไม่เคยกลับ สามชั้น ไม่มีบัตร นี่คือ easy ไม่ easy ไม่ฉันเอง อะไรของ อะไรของมัน ดี แป๊บนึง ไม่น่าจะต้องช่วย ช่วยหน่อยก็ได้ช่วยหน่อยก็ได้ มามามา ข้างหน้ามีคำถาม ฉันจะพาเธอไปดำน้ำ ถ้าฉันได้ขึ้นตามทะเล ทำให้ฉันลืมตรงตัวไม่ค่อยจะอยู่แต่เมื่อเธอยื่นเข้ามา ดวงตาเธอว่า Are you okay แต่เขาจะพบ Are you a fan เธอมองเห็นนกนางนวลที่ไกลที่สุด เธอได้ไปขึ้นมา มันได้ ที่คือ โอเคเราไม่ได้หลบแล้วเราไม่ต้องสนใจตอนนี้แค่ปล่อยมันไปเราไม่ต้องห่วงดูทุกชั่วโมงก็ไปที่เธอ Feel so fast and free Baby ก็ฉันที ปวดร้อนฉันไม่ใจที่ <coughs> มี ฟีลี่แบบว่าอู้มีกี่คอเลยคิวคิว baby ถ้าเราต้องไปด้วยกัน คิวคิว baby ฟีโชมันเนี่ย แล้วในทุกนาที ที่ฉันได้มีเธออยู่ก็สดชื่น แบบนี้ฟีลี่แบบว่าอู้มีกี่คอเลยคิวคิว baby แค่เราต้องไปด้วยกัน นะไม่ใช่ดิ แล้วในทุกนาที รู้แล้วรู้แล้ว ที่เธอมีเป็นแค่ที่ทำกับฉันเธอทำให้ใจมันสั่นแบบที่ไม่เคยได้เป็นมาก่อน ฉันไม่เคย ฉันเคยตั้งใจที่จะเธอ จะ ซุปเปอร์บอยเธอดูนะ ซุปเปอร์บอยเธอดู ถ้าเธอเอาไป ยอ ที่เห็นนะและที่ มานี่ฉันจะฉันไม่ได้ เมื่อไหร่จะเปิดใจอยากจะโทรมาบอกเธอ เธอนั้นต่างจากฉัน ฉันสีได้ไหม เออ ขอเธอคนเดียวเธอ นั้นต่างจากใครฉันสีได้ไหม โอ้ ขอเธอคนเดียวเป็นได้ที่ฉันไม่คิดถึงเธอเดียว You make my heart go พาดาพาดาพาดา ให้ตาฉันดูดีดีจับเธอได้มันเธอเลย You make my heart go พาดาพาดาพา เธอรู้สึกไหม เธอรู้สึกแบบนี้เธอ รู้สึกแบบนี้เออเออ I try to super yes โอเคเดี๋ยวดีกว่าเพลงอะไร ไฮเยอร์แล้วกัน ฉันว่าเราคือกัน จะเป็นไง แต่ฉันยังไม่เคย เดียวกันเหมือนเดิมฉันอาจจะ หายใจ เหมือนคนที่เธอสุดทำหัวใจชอบที่ฉันไม่ง่ายขึ้นเนี่ย เอาห่าง ชอบทำอะไรฉันไม่รู้ฉันทำใจฉันไม่ได้ ชอบทำดีฉันไม่ได้ใจ I do เยอะเลยโอเค ที่ฉันเธอไม่คิดฉันได้ใจ ฉันไม่ได้ใคร เธอมันไล่ที่จะสลายโอ้ไล ละอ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 ะโชคร้ายที่เธอลายกว่า ละอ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 ะเยอะลายโอ้ลายละอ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 ะโชคร้ายที่เธอ ให้กว่าละอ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 ะ ว่าไม่ใช่ hell is it แค่ไม่ได้ไม่ใช่ฉันดูจะเทียบกับเธอฉันก็ดูดีที่สุดที่ที่ใจที่จะได้รักใครกันได้ เกมไม่เจอเกมโดนเธอหลอกฉันไม่ทำสิ่ ที่จะเอามาคิดฉันในชีวิตชีวิตชีวิต และฉันเพื่ออะไร ในข้างในหัวใจของนั้นมีแต่เธอจะไลโอไลอะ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  พอเลิกร้อง <coughs> เจ็บคอ ถูกคนละ แล้วตอนแห่งโชคชะตาก็มาถึงนะครับ แล้วก็อันแรก มา เดี๋ยวนะ นากิ นางิ นางิ นางิเหอะ นางิ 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 ไม่ก็ซาเอะ นางิเหอะเนาะ <sighs> อิซางิแม่งจะติดตัวกูไปถึงไหนวะ กูชอบนางิแต่แม่งเอาอิซางิมาให้อ่ะ อะไรอ่ะ อยากเป็นนางิเซชิระเอ้ย เอิมเลโอทำแล้วอะ เนี่ย นางิไม่ก็คาราสุอะ เนี่ยไม่ก็ชิโดอะ ไม่ใช่ ไม่ก็ลิน หรือไม่ก็โด หรือไม่ก็ซาเอะโอ้อะไรวะ มันอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรวะ อะไรอะอะไรอะเมื่อไหร่วะทำไมผมไม่ได้ เออคนดู ทำไมถึงคนดูต้องเกลียดผม ทำไมผมถาม ผมถามผมด่า โอ้ ใจอยากคนไป ต่อไปกับเจ้าแมวตัวนี้ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอลาตัวก่อนนะครับ บาบาบูน